สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการต่อกระดุม snap รุ่น 7050B ของบริษัท K.T.P Accessory นะครับ หรือ snap รุ่นนี้ที่เรียกโดยทั่วไปว่ากระดุม snap 47L หรือ VT47 นะครับ โดยจะใช้เครื่องตอกของบริษัท K.T.P Accessory รุ่น M30DS นะครับ ส่วนอันนี้คือบล็อกตอกกระดุม snap รุ่น 7050B ของบริษัท K.T.P นะครับ ซึ่งเป็นบล็อกตอกที่ตรงรุ่นกับกระดุม snap นะครับ ตอกออกมาแล้วหน้ากระดุม snap ไม่ปูดไม่บุ๋มไม่เบี้ยวนะครับ ทำให้การตอกออกมาได้คุณภาพมากที่สุดนะครับ เราจะใส่บล็อกเข้าไปในเครื่องตอกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้องตั้งเครื่องตอกทุกครั้งที่เราใส่บล็อกเข้าไปในเครื่องตอกนะครับ เราต้องตั้งเครื่องตอกใหม่เสมอนะครับ โดยเราจะใส่กระดุมเข้าไปในบล็อกนะครับ แล้วเราจะกดปุ่ม Transfer Mode เพื่อให้เครื่องช่วยหาระยะคร่าวๆที่เหมาะสมนะครับ อย่างนี้เครื่องตั้งมาว่าระยะ E0 แต่กระดุมยังไม่แนบยังไม่แน่นกันนะครับ เราต้องตั้งให้มันลงมาต่ำกว่านี้นะครับ โดยผมจะค่อยๆปรับระยะจาก E0 ไปที่ระดับ E7 นะครับ ดูว่าระดับนี้กระดุม snap ต่อกันแน่นหรือยัง ระดับนี้ก็ยังไม่แน่นครับ กระดุม snap ยังไม่แนบขาของตัวฝากระดุมหรือตัวแคปเนี่ยยังม้วนลงไปไม่สุดนะครับ เราก็จะตั้งให้หัวลงมาต่ำกว่านี้ อันนี้คือระดับ F0 นะครับ ระดับ F0 ยังไม่แน่นนะครับ กรณีแบบนี้เราต้องตั้งตัวล่างด้วยนะครับ เพราะ F0 คือระดับต่ำสุดของหัวตอกตัวบนแล้วนะครับ เราจะตั้งให้ตัวล่างขึ้นมามากขึ้นนะครับ โอเค เกือบแน่นแล้วครับ เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ กระดุมสแนปแนบแน่น แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตอกลง ผ้านะครับ จากที่เห็นนี้ ผมคิดว่าอาจจะต้องตั้งให้ต่ำลงมาอีกหนึ่งสเต็ปนิดเดียวโอเค เพื่อไม่ให้ผ้ามัน กระดุมสแนปมันแน่นเกินไปแล้วเราต้องเผื่อระยะผ้าด้วยนะครับ ผ้าที่จะใช้ตอกกระดุมสแนปนะครับ ต้องมีการเจาะรู ที่ผ้า ไว้นะครับ เพราะว่ากระดุมสแนป รุ่นพวกนี้ขาไม่ได้มีความแหลมนะครับ ดังนั้นมันอาจ จะไม่สามารถตอกทะลุผ้าขึ้นมาได้ อย่างสมบูรณ์นะครับ เราต้องเจาะรูนำ เพื่อให้ คุณภาพการตอกออกมาเนี่ยสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ หลายกรณีเวลาที่ลูกค้าไม่ได้เจาะรูผ้านะครับ คือใส่กระดุมแล้วตอกลงไปเลยเนี่ย บางทีขามันไม่โผล่พ้นผ้าขึ้นมา แล้วทำให้ขากระดุมสแนปเนี่ย ไม่ล็อกนะครับ ทำให้กระดุมหลุดระหว่างการใช้งานเสื้อผ้าได้นะครับ ดังนั้นสำคัญต้องเจาะรูก่อนเสมอนะครับ เราจะใส่กระดุมสแนปเข้าไป แล้วก็ นำขาสแนป โผล่ขึ้นมาจากในรูที่เราเจาะไว้นะครับ แล้วเราก็ตอก ตอกออกมาแล้วหน้ากระดุมสวยนะครับ ไม่เป็นรอยนะครับ ไม่บุบไม่ปูดไม่นูนนะครับ ตัวสปริง ออกมาสวยนะครับ จะเห็นว่า ขากระดุมสแนป วงในเนี่ยม้วนสวยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ กระดุมสแนปแน่นดีนะครับ เดี๋ยวจะลองตอกอีกหนึ่งชิ้นครับ หน้ากระดุมสแนปสวยไม่เป็นรอยนะครับ ไม่บุบไม่บี้ไม่แบนไม่มีรอยปูดนะครับ ขาของขาสแนปม้วนสวยนะครับ โอเค จากนั้นเราจะเปลี่ยน ฝั่งนะครับ เอาบล็อก คู่บนออกนะครับ เราจะตอกฝั่งที่เป็น ฝั่งตัวผู้ หรือฝั่งหัวนมนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าฝั่งสตั๊ดนะครับ เราก็จะใส่บล็อกเข้าไป หลังจากนั้นเราก็ต้องตั้งเครื่องหาระยะที่เหมาะสม นะครับใส่กระดุมเปล่าๆเข้าไปก่อนยังไม่ต้องใส่ผ้านะครับ กดปุ่ม Transfer Mode ให้เครื่องช่วยหาระยะที่เหมาะสมนะครับ อย่างเคสนี้กระดุมยังไม่แน่นครับ เครื่องบอก A9 เราต้องตั้งอีกหน่อย นะครับ เราจะลองดูที่ระดับ B8 ระดับ B8 ขาม้วนแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่แน่นนะครับ กระดุมยังหมุนได้อยู่นะครับ เราจะตั้งให้มัน ต่ำลงมาอีกหน่อย C0 โอเค ระดับนี้แน่นแล้วครับ กระดุมสแนปไม่หมุนนะครับ ขากระดุมสแนปขาโพสม้วนสวยนะครับ ไม่มีช่องว่างระหว่าง กระดุมสแนปทั้งสอง part นะครับ เราจะลองตอกลงผ้าจริง สอดขาขึ้นมาให้พ้นรูที่เราเจาะไว้นะครับ จากนั้นเราก็ลองตอกนะครับ กระดุมสแนปสวยไม่เสียรูปนะครับ ตัวขาด้านในม้วนสวยไม่มีรอยแตกรอยหักนะครับ กระดุมสแนปไม่หมุนถือว่าการตั้งเครื่องถูกต้องนะครับ กระดุมสแนปไม่เสียรูปก็แปลว่า เราไม่ได้ตั้งเครื่องแน่นจนเกินไปนะครับ ระยะนี้เหมาะสมแล้วนะครับ เราจะลองแป๊กดูครับ แรงแป๊กโอเคเหมาะสมครับ เปิดปิด ได้เสถียรนะครับ ไม่แน่นไป ไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ หากสนใจกระดุมสแนปอุปกรณ์การตอกเครื่องตอก ติดต่อบริษัท K.T.P Accessory ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ